เทือกเขาบูโดทาบทะมึนไกลมากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่หมดดับสังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า
ร้องเพลงแบบเพราะมากๆเลยทั้งสองคนค่ะ คือแบบอย่าพูดเลยว่าเพราะมากแบบว่าเพราะเลยดีกว่า
ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร เบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา
พอหลังโซโล่มานี่คือบิ๊กนี่โอ้โหมีลูกหยอดด้วยอะไรด้วย
หนักใจ
ครับรักพี่เสียดายน้องครับพี่ก๊อตครับ
เป็นการแข่งขันที่บี้เบียดผู้ชนะ ทิ้งห่างกับผู้แพ้แค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเองครับ และผู้ที่จะได้นั่งเก้าอี้หมายเลขเจ็ดได้แก่น้อง น้องบิ๊กครับ แต่ก็วันนี้ เวทีลูกทุ่งไอดอลนะครับไม่ใช่เวทีของตินตินนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ อ่ะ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  ที่หนึ่ง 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 ขอถามความรู้สึกพี่หนึ่งว่าทำไมถึง save ตินตินครับ
ผมว่าผมเห็นแวว ในตัวน้องตินตินเยอะมากผมตัดเรื่องหน้าตาออกไปเลย พอผมมองว่าผมมองน้องตินตินผมนึกถึงผมสมัยหนุ่มๆที่มีผมอะ
แล้วอะไรรู้ไหมฮะ นี่ทรงผมนี้พี่หนึ่งไม่ได้เป็นคนเลือกนะฮะ ภรรยาเป็นคนตัดให้ทุกเช้า เพราะผู้หญิงมาก็ลอกก็ติดเยอะมาก
สิ่งแรกคือผมเห็น การพัฒนาของน้องตินติน คน หน้าตาดี ตอนแรกร้องร้องไม่ได้เรื่องอะ แต่พอตอนเนี้ยเฮ้ย ไปหัดมาจากไหนเพียงระยะเวลาแค่สั้นๆแค่นิดเดียว
ครับ
ผมเห็นการพัฒนาของว่าจริงๆเพลงเมื่อกี้ผมว่าไม่เข้าทางน้องตินตินหรอก
ครับ
แต่เขามีความพยายาม ผมว่าน้องสามารถไปต่อได้พี่อยากอยากบอกน้องตินตินนะว่าโอกาสเราอาจจะมีแค่ครั้งเดียวในชีวิต ถ้าได้โอกาสมาแล้ว กำมันไว้ให้มั่นลูก เก็บมันไว้ให้ดี เพราะมันอาจจะไม่กลับมาหาเราอีกแล้วก็ได้ทั้งชีวิตนี้นะครับเก็บไว้ให้ดี พี่เชื่อว่าหนูคงไม่ทำให้พี่ผิดหวัง นะครับตินตินโชคดีลูก
ขอบคุณคุณหนึ่งที่ save ตินตินนะครับ ความรู้สึกน้องตินตินตอนนี้ได้โอกาสมาแล้ว พูดออกมาเลยครับ
ครับก็ดีใจมากๆด้วยครับแล้วเพราะว่าผมไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าพี่หนึ่งจะ save ผมไว้นะครับก็ ผมสัญญานะครับว่าจะไม่ทำให้พี่หนึ่งผิดหวังครับ
อ่า
ตินตินคะ
กลับไป ครับ
อยู่ชลบุรีใช่ไหมคะ
ครับ
มาคราวหน้าไหนๆพี่หนึ่งก็ save ตินตินแล้ว ซื้อครกหินอ่างศิลามาให้พี่หนึ่งเคี้ยวด้วยสิฮะข้างหน้า จะได้ชิมกันนิดนึงว่ามันกรอบแค่ไหน
แต่ข้าวหลามไม่ต้องซื้อข้าวหลามไม่ต้องซื้อมาแล้วลูกพี่มีแล้ว
ทำไมฮะ
ตินตินเอาเฉพาะครกมานะลูกนะสากเอามาฝากพี่เป๊กกันละกัน
แต่ตอนแรกอะเป็กนึกว่าป๋าจะกดนะเนี่ยจะกด save ป๋า
ฮะ เรา
ดีแต่ดีแล้วล่ะ
เราประสานงานกันแล้ว
แต่ว่าป๋าดีแล้วล่ะป๋าไม่ต้องรีบกดหรอกป๋าเอาไว้แบบท้ายๆท้ายๆเป็นตัวท็อปไง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะเอาไว้ท้ายจนรายการเลิกแล้วป๋าค่อยกดละกัน
ขอบคุณคณะกรรมการครับไปนั่งที่เก้าอี้หมายเลขสิบสี่เลยครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.